รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ชุมชนตักสิลา ชุมชนตักสิลา ตั้งอยู่ที่อำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคาม ประวัติความเป็นมา ชุมชนตักสิลา เดิมขึ้นอยู่กับชุมชนศรีสวัสดิ์ และเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ได้แยกออกจากชุมชนศรีสวัสดิ์ และได้แต่งตั้งเป็นชุมชนตักสิลา นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ด้านกายภาพ ที่ตั้งสัมพัทธ์ของชุมชน ด้านทิศเหนือติดกับบ้านวังยาว ตำบลเกิ้ง ด้านทิศใต้ติดกับตำบลแก่งเลิงจาน ด้านทิศตะวันออกติดกับชุมชนศรีสวัสดิ์ ตำบลตลาด และด้านทิศตะวันตกติดกับบ้านนาเลา ตำบลเกิ้ง ชุมชนตักสิลา เป็นชุมชนที่มีถนนเส้นหลักของจังหวัดตัดผ่าน คือถนนนครสวรรค์ ด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ด้านทรัพยากรดิน ลักษณะดินในชุมชนเป็นดินร่วนซุยเหมาะแก่การเพาะปลูก ด้านทรัพยากรน้ำ ในชุมชนตักสิลามีแหล่งเก็บน้ำสำคัญคือลำห้วยคะคาง ด้านภาวะมลพิษ ควันพิษจากการใช้รถจักรยานยนต์และฝุ่น ด้านทรัพยากรป่าไม้ เป็นป่าประเภทป่าบุ้ง ป่าทาม ป่าบุ้งมีพืชพันธุ์ขึ้นและน้ำขังตลอดทั้งปี ป่าทามฤดูฝนพื้นที่น้ำท่วมถึง ด้านบริการสังคม หนึ่ง มีสถานพยาบาลสองแห่งได้แก่ โรงพยาบาลคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยมหาสารคาม ศูนย์การแพทย์ราชภัฏศรีสวัสดิ์มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม สอง มีหน่วยบริการของราชการสองแห่งได้แก่ สถาบันการพลศึกษาวิทยาเขตมหาสารคาม มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม สาม มีศูนย์การเรียนรู้หนึ่งแห่งได้แก่ ศาลา เอส เอ็ม แอล ของชุมชนตักสิลา ด้านระบบเมืองและการตั้งถิ่นฐานของชุมชน หนึ่ง การตั้งถิ่นฐาน โดยปกติชุมชนตักสิลา เป็นชุมชนที่มีอาณาเขตครอบคลุมกว้าง ที่อยู่จะเป็นอาคารพาณิชย์ บ้านเดี่ยว บ้านครึ่งปูนครึ่งไม้ และหอพัก สอง การเดินทางเข้าสู่ชุมชน การเดินทางคมนาคมได้ทางรถ โดยมีทางเข้าสองทาง คือ ทางเข้าด้านถนนนครสวรรค์ ตรงข้ามกับศูนย์การค้าเสริมไทยคอมเพล็กซ์ และทางเข้าด้านทิศเหนือ เข้าทางหมู่บ้านเฮา ด้านโครงสร้างพื้นฐาน หนึ่ง ด้านไฟฟ้า ชุมชนตักสิลาจะใช้ไฟฟ้าจากส่วนกลางจากการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค สอง ด้านประปา น้ำประปาส่วนมากในชุมชนตักสิลา จะใช้น้ำประปาส่วนภูมิภาค สาม ที่รองรับถังขยะ มีจุดรับขยะสองจุดในหมู่บ้านเอื้ออาทร จุดถังรับขยะจะตั้งตามไหล่ทาง ตามปากซอย ในชุมชนหลังสถาบันการพลศึกษาวิทยาเขตมหาสารคาม ด้านคมนาคมขนส่งและโลจิสติกส์ ชุมชนตักสิลา มีถนนสายสำคัญของจังหวัดตัดผ่านชุมชน คือ ถนนนครสวรรค์ เป็นถนนสายหลักของชุมชน ด้านเศรษฐกิจ ชุมชนตักสิลา จะเน้นเกี่ยวกับการค้าขายและการบริการในกิจกรรมต่างๆ เช่น หอพักภายในชุมชนตักสิลา ร้านเสริมสวยภายในชุมชน ร้านซักรีด ร้านอินเทอร์เน็ต ร้านขายของชำ ร้านอาหาร ปั๊มแก๊ส ตู้หยอดเหรียญต่างๆ และมีศูนย์การค้าเสริมไทยคอมเพล็กซ์ตั้งอยู่ในชุมชนตักสิลา